ต่อไป ลัคนาราศีสิงห์มีใครสิงห์บ้างพิมพ์ขึ้นมาเลยนะครับสิงห์สิงห์ นะมีใครลัคนาราศีสิงห์บ้าง นะครับ สิงห์มีใครลัคนาราศีสิงห์บ้างครับตั้งใจฟังให้ดีนะ ลัคนาราศีสิงห์ ดาวอาทิตย์ของคุณ ดาวอาทิตย์ของคุณ คือสิงห์เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวอาทิตย์ของคุณ ย้ายราศีเมื่อกี้นี่เองเมื่อกี้นี่เอง นะฮะย้ายไปอยู่กับดาวเสาร์เล็งลัคนาราศีสิงห์อยู่ ส่วนศุกร์ก็เพิ่งย้ายวันนี้เหมือนกันไปอยู่กับพุธอยู่กับอังคารแต่ไปอยู่ในเรือนอริ รายจ่ายจะเยอะครับสิงห์ รายจ่ายเยอะ เดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้บางคนแม่งแบบรายได้รายจ่ายไม่ค่อยสัมพันธ์กัน นะ รายได้รายจ่ายไม่ค่อยสัมพันธ์กันแต่ผมก็ขอบอกว่าคุณก็จะมีลู่ทางในเรื่องการเงินได้ดีขึ้นแต่รายจ่ายก็เยอะ ไปดูเหอะนับจากตรงนี้ไปเนี่ยไม่ต้องเอาไกลหรอกแค่สิ้นเดือนเนี่ย รายจ่ายเยอะลัคนาราศีสิงห์อ่ะ นะครับ ฉะนั้นก็ดูให้ดีในเรื่องของการเงินใครที่เป็นสิงห์และถนัดรูดบัตรรูดบัตรเดี๋ยวรูดเดี๋ยวรูดเดี๋ยวเอาเงินอนาคตมาใช้ระวังจะ เอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหนเนี่ย นะฮะนะครับรายจ่ายเยอะครับสิงห์เนี่ยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือระวังเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่ง นะแล้วงานก็แก้ปัญหาเยอะ ให้ระวังสุขภาพนะอาจจะมาจากเรื่องของงานก็ได้ที่บางทีงานมันเยอะเรารับผิดชอบเยอะอะไรอย่างนี้ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์ นะเพราะอังคารกับราหูทำมุมปลายหอกถึงลัคนาราศีสิงห์ นะครับ นะมุมปลายหอกอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็น อย่างเงี้ย แต่ดันแต่ดัน อย่างเงี้ยนะฮะเขาเรียกทำมุมปลายหอก กับลัคนาราศีสิงห์ ก็เลยทำให้ส่งผลด้านสุขภาพหน่อยแล้วถามว่าเอาแล้วสิงห์อาจารย์พูดอย่างนี้แล้วมีอะไรดีบ้างวะตอนเนี้ยมีสิครับมี ช่วงนี้นะครับเจ้านายนะครับจะมาผลักดันหรือมอบโปรเจกต์ต่างๆที่ดีให้เรา ถึงแม้ว่าโปรเจกต์นี้อาจจะยังไม่ได้เงินเลยในตอนนี้แต่ก็มีโอกาสที่ในอนาคตมันจะดี ถ้ามีใครเอื้อโอกาสให้ชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วเป็นผู้ใหญ่ จะเป็นหัวหน้าปัจจุบันหัวหน้าเก่าหรือคนที่เรานับถือนะรับปากไปก่อนเลยความสำเร็จรออยู่ นะฮะคุณประพจน์บอกว่าเงินหมุนไม่ทันเลยจริงชาวสิงห์จะเป็นอย่างนี้สิงห์หรือเปล่าครับคุณประพจน์สิงห์จะเป็นอย่างนี้แหละช่วงเนี้ย แต่ มีอยู่อันหนึ่ง ที่ผมจะบอกกับชาวสิงห์คือ ถึงแม้ว่าดวงการเงินไม่ค่อยโอเครายจ่ายเยอะแต่ดวงมันมีลาภลอย นะ มันมีลาภลอยให้เสี่ยงโชคไว้บ้าง เสี่ยงโชคผมไม่ต้องบอกนะครับว่าเสี่ยงโชคต้องทำยังไงนะ ต้องเสี่ยงโชคไว้บ้างมีโอกาสถึงตอนนี้เงินไม่ดีแต่ไอตอนเสี่ยงโชคไอตอนที่รางวัลมันออกเราอาจจะไปได้ช่วงนั้นก็ได้ไม่แน่ ฉะนั้นเสี่ยงโชคไว้บ้างชาวสิงห์ นะครับผมพูดจริงๆเสี่ยงโชคไว้บ้าง นะฮะถึงแม้ว่าดาวมันไปอยู่ในเรือนอาริแต่มันก็ไปอยู่กับคู่มิตรนะไม่ได้เชิงไม่ได้ขี้เหร่หรอก นะครับดาวเจ้าตัวไปอยู่กับดาวเสาร์ถึงแม้ว่าไปอยู่ในเรือนราหูแต่ก็ไปอยู่กับดาวที่เป็นคู่ธาตุไฟ ก็เสี่ยงโชคไว้บ้าง นะครับชาวลัคนาราศีเมษโทษชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ใส่แว่นสายตาเหรอ จะอยากรู้ไปทำไมว่าแว่นสายตาแว่นอะไร <laughs> อยากรู้ทุกเรื่องเลย นะฮะ นะเอา ถัดจากลัคนาราศีสิงห์ เอ้ยเดี๋ยวก่อนอีกเรื่องหนึ่งลืมบอกไปลืมตายหาแล้วลืม เสาร์กับอาทิตย์เล็งลัคนาราศีสิงห์นะ เรื่องความรักช่วงนี้อย่าไปขยายประเด็นอะไรให้เกิดความขัดแย้งนะครับ คนที่มีเรื่องอยู่แล้ว นะครับกับแฟนอย่าไปขยายประเด็นอะไรให้วุ่นวายนะ หยวนหยวนกันไปเพราะว่าถ้าไปต่อความยาวสาวความยืดแล้วเดี๋ยวปัญหาไม่จบ นะเดี๋ยวปัญหาไม่จบนะชาวสิงห์นะ <coughs> นะฮะนะครับ ถัดจากลัคนา